9 อาหารสำหรับคนผมร่วงที่พอคุณกินแล้วอาจจะทำให้ผมร่วงน้อยลงมีอะไรบ้างถ้าคุณยังไม่รู้ คุณจะต้องแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยครับเผื่อเพื่อนคุณกำลังมีปัญหาผมร่วงง่ายอยู่ เมื่อคุณแชร์แล้วก็ไปฟังเฉลยกันเลยครับ อันแรกก็คือกรีกโยเกิร์ตจะช่วยลดอาการผมร่วงของคุณ และทำให้เส้นผมของคุณแข็งแรงขึ้นด้วย อันที่ 2 คือหอยนางรมว้าวหอยนางรมจะมีซิงค์อยู่ มันจะทำให้รากผมของคุณแข็งแรง เส้นผมของคุณไม่เปราะเงางามและไม่แตกปลายด้วย อันที่ 3 คือไข่ ไข่จะมีโปรตีนธาตุเหล็กและไบโอติน จะทำให้ผมแข็งแรงและลดอาการขาดร่วงได้ อันที่ 4 คือฝรั่ง ฝรั่งมีวิตามินซีช่วยดูดซึมธาตุเหล็กทำให้รากผมและเส้นผมแข็งแรง อันที่ 5 คือแซลมอน แซลมอนจะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่จะกระตุ้นเส้นผมที่เกิดใหม่ให้ดูเงาและไม่แห้ง อันที่ 6 คือผักปวยเล้ง จะช่วยให้หนังศีรษะแข็งแรง ผมชุ่มชื้น และไม่เปราะขาดง่าย อันที่ 7 คือมันเทศ มันเทศจะช่วยกระตุ้นซีบุมที่อยู่ที่หนังศีรษะทำให้เส้นผมไม่แห้ง และลดผมร่วงได้ อันที่ 8 คืออะโวคาโดครับ อะโวคาโดจะเป็นแหล่งไบโอตินที่ดี จะช่วยให้เส้นผมของคุณเงางาม และดูมีสุขภาพดี อันที่ 9 อันสุดท้ายครับ อบเชย จะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เติมออกซิเจนช่วยให้รากผมของคุณแข็งแรงมากขึ้น คุณก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับ จะได้มีเส้นผมที่แข็งแรงและเงางามมากยิ่งขึ้น และคุณมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยครับ